สวัสดีครับ จากช่องคนบ้านนาครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งพยากรณ์อากาศ นะครับในโหมดของ วินดี ดอท คอม แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาคู่กันไปพี่น้องครับ เพราะว่าช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ได้ยินข่าวว่าฝนตกหลายหม่องนะครับก็เลย แวะเข้ามาเบิ่งจักหน่อยเพื่อ บางท่านอาจสิบ่มีเวลาเข้าไปเบิ่งในกรมอุตุเนาะนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งในในช่วงนี้ครับวันที่เจ็ดวันจันทร์ที่เจ็ดเนาะ วันนี้น่าจะเป็นหยุดชดเชยวันจักรีของเมื่อวานครับพี่น้องครับวันจันทร์ที่เจ็ดช่วงนี้สิบนาฬิกาครับ ถ้าเป็นสิบเอ็ดนาฬิกาที่เป็นไงครับเบิ่งเมฆ ปกคลุมอยู่ส่วนภาคเหนือตอนบนเนาะแล้วก็ภาคอีสานนะครับ เนี่ยวนอยู่อยู่กับภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่พี่น้องครับ สังเกต มันที่อยู่อยู่แถวๆนี้เนี่ยเบิ่งมาเบิ่งมาอีกรอบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไป เบิ่งรายละเอียดอีกเทื่อนึงอยู่พี่น้องครับ ช่วงสิบสองนาฬิกาก็อยู่ประมาณสักภาคเหนือเนาะแล้วก็ช่วงสิบห้านาฬิกาก็อยู่ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน ค่อนมาทางภาคกลางแล้วก็ ส่วนภาคเหนือตอนล่างเนาะภาคอีสานตอนบนช่วงช่วงลงมาล่างแล้วก็ช่วง บ่ายๆไปก็จะเป็นช่วงภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ ภาคกลาง ภาคเหนือตอนบนประมาณนี้พี่น้องครับ ในช่วงกลางคืนก็จะเป็นภาคอีสาน ตอนภาคอีสาน ช่วงกลางๆพี่น้องครับแล้วก็ช่วงภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานเอ่อภาคตะวันออกตอนบนไปชนกับภาคอีสานเนาะประมาณนี้นะครับช่วง สิบห้าไอ้ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งในเรื่องของกรมอุตุเพิ่นเพิ่นว่าจังไดพี่น้องครับในช่วงของกรมอุตุนะครับแอดมินที่พาไปเบิ่งนิดนึงครับ ในพยากรณ์อากาศของเพิ่นว่าไว้เนาะใน <coughs> ในช่วงพยากรณ์อากาศ อ่า เจ็ดวันแล้วกันพี่น้องเจ็ดวันเนาะแอดมินเบิ่งในช่วงเจ็ดวันช่วงนี้มีอย่างสำคัญที่เขาเตือนไว้พี่น้องครับในเรื่องของแผ่นดินไหวอยู่ที่เมียนมาเนาะพี่น้องครับขนาด สองจุดเก้า ลิกเอ่อริกเตอร์เนาะประเทศ เอ่อทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอแม่ฮ่องสอนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลเมตรเนาะอันนี้ก็ ประมาณวันที่เจ็ดมื้อนี้ครับเพิ่นบอกว่ายังมีอยู่ครับเมียนมายังมีแผ่นดินไหวอยู่ครับในช่วงนี้นะครับ ส่วนอากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งครับเพราะเพิ่นแผ่นดินไหวแอดมินก็บ่คุ้นเคยกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเรื่องของพยากรณ์อากาศอ่า เจ็ดวันแล้วกันพี่น้องภายในเจ็ดวันเนาะแอดมินกดผิดเมื่อกี้ครับ เจ็ดวันนะครับเดี๋ยวย่อลงนิดนึงพี่น้องครับ มาเบิ่งว่าคาดหมายอากาศ คาดหมายอากาศเจ็ดวันพี่น้องครับ <coughs> โหลดซานิดนึงนะคอมแอดมินก็บ่ค่อยแรงพี่น้องครับคาดหมายกับลักษณะลักษณะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าครับตั้งแต่วันที่สี่เมษายนถึงวันที่สิบเมษายนครับพี่น้องครับ มาเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องมาแล้วพี่น้องครับนี่ส่วนที่มาได้เนาะโดนเติมอยู่พี่น้องครับ คาดหมายอากาศเจ็ดมื้อแบบอินโฟกราฟิกระหว่างวันที่หกถึงสิบสองเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ คาดหมายอากาศทั่วไปครับวันที่ หกถึงสิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงวันที่ หกถึงแปด เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ด้านตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ส่งผลให้มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดพี่น้องครับ ลักษณะแบบนี้เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น พายุฤดูร้อนพี่น้องครับโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกเป็นบางหม่องพี่น้องครับรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะครับเทศให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนบริเวณอ่าวไทยนะครับพี่น้องครับและทะเลอันดามันทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรพี่น้องครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรพี่น้องครับส่วนในช่วงวันที่เก้าถึงสิบสองเมษายนความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยในตอนบนเหตุให้ประเทศไทยครับตอนบนมีอากาศร้อนพี่น้องครับ ร้อนโดยทั่วไปแล้วก็มีอากาศร้อนจัดบางแห่งในภาคเหนือเนาะนะครับ แล้วก็ภาคกลางในขณะที่ที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะครับ ประเทศไทยตอนบนเหตุให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประกอบกับในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายนจะมีแนว พัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือเทศให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกเพิ่มขึ้นเอ้าช่วงสงกรานต์มีโอกาสเกิดฝนตัวพี่น้องนี่นะครับ กับมีลมกรรโชกแรงและก็ลูกเห็บบางแห่งใน ส่วนลมตะวันตกอ่าแล้วก็ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันและก็ภาคใต้ในขณะที่ลมตะวันออก กำลังอ่อนพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างครับเฮ็ดให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้นส่วนบริเวณประเทศอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับพี่น้องครับขอคนระวังนี่อันนี้สำคัญพี่น้องครับอันนี้เป็นภาพรวมเนาะเพิ่นบอกไว้ว่าระหว่างวันที่หกถึงแปดและ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นขอหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีผล พายุฝนคะนองครับ หรืออยู่ที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงครับส่วนเกษตรกรควรหลีกเลี่ยง ให้ไม่ผลและก็เตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงพี่น้องครับรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงตามนั้นพี่น้องครับเนาะในช่วงวันที่หกถึงแปดแล้วก็สิบเอ็ดถึงสิบสองตามที่เว้ามานะครับพี่น้องครับ ไปกันที่ windy ดอท คอม ครับพี่น้องมาเบิ่งว่าสภาพฝนฟ้าอากาศเป็นจังไดในช่วงนี้ครับหลังจากที่แอดมินเกินไปแล้วเนาะมาเบิ่งในวันนี้ช่วงนี้ สิบนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีครับพี่น้องแอดมินพาไปในช่วง สิบสามนาฬิกาก็สิมีลักษณะของเมฆปกคลุมอยู่ที่ส่วนภาคเหนือเนาะ แถวแถว ตรงนี้ครับนี่ ทองผาภูมิพี่น้องครับอุตรดิตถ์ตอนบนเนาะ แถวแถวนี้พี่น้องครับแล้วก็ภาคอีสานก็ที่อยู่แถวแถวลมสักพี่น้องครับในช่วง สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกามาหาสิบห้านาฬิกานี่พี่น้องครับจนฮอดสิบหกนาฬิกาแล้วก็ยังเป็นภาคอีสานตอนตอนบนเนาะเฉียงมาทาง ลมสักจังหวัดเลยพี่น้องครับทางนี้เนาะแล้วก็ขอนแก่นนิดนึงครับแล้วก็ส่วนอีสานตอนใต้ก็จะมีโคราชสระแก้วลงมาทางนี้นะครับที่จะไปทางสุรินทร์เดี๋ยวเบิ่งว่าที่ไปฮอดไซพี่น้องครับว่า เมฆกลุ่มนี้ <coughs> นะครับ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาจนถึง สามสี่ ทุ่มพี่น้องครับ เมฆกลุ่มนี้ก็ที่วนเวียนอยู่แถวๆเดี๋ยวแอดมินให้เบิ่งมาอีกทีเนาะย้อนกลับมานิดหน่อยพี่น้องครับมันเร็วโพดนะครับช่วง สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ด สิบแปด นะครับลักษณะของกลุ่มเมฆกลุ่มนี้ก็เคลื่อนลงมาทางภาคกลางพี่น้องครับมาแถวแถวโซนของนครสวรรค์เนาะวิเชียรบุรีนครราชสีมาสุรินทร์ออกมาทางอีสานตอนล่างแต่ว่าก็ยังปกคลุมอยู่ในเขตภาคอีสานตอนบนน้ำบางส่วนนะครับบ่ว่าขอนแก่นดีแอดมินอยู่เองก็มีคือกันครับในช่วง สิบแปด สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาก็ยังอยู่ในช่วงภาคเหนือตอนบนเล็กน้อยทางเชียงรายเนาะอุตรดิตถ์ประมาณนี้พี่น้องครับ แล้วก็ภาคกลางก็ที่มีแถวๆนครสวรรค์พี่น้องครับตรงนี้นะครับแล้วก็ท่องผาภูมิทางภาคตะวันตกเนาะทางนี้พี่น้องภาคอีสานตอนล่างแล้วก็อีสานขอนแก่นยังวนเวียนอยู่นะครับในช่วงสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มมาจนฮอดห้าทุ่มบ่พี่น้องครับขอนแก่น ร้อยเอ็ด อ่าสารคามเนาะโซนนี้ก็น่าที่โอเคแล้วพี่น้องนะที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับในขอนแก่นร้อยเอ็ด อ่ากาฬสินธุ์นะครับพยัคฆภูมิพิสัยบุรีรัมย์อยู่แถวๆนี้พี่น้องครับแล้วก็โซนอุบลราชธานีในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับแล้วก็ภาคกลางตอนบนเนาะพี่น้องบ่ว่าที่เป็น พระนครศรีอยุธยานครสวรรค์วิเชียรบุรีพิโลกไปขึ้นทางเหนือไปพี่น้องนิดนึงนะครับส่วนภาคใต้ยังบ่มีหยังพี่น้องครับในช่วง ยี่สิบห้านาฬิกาโอ้ยยี่สิบสามนาฬิกาจนฮอดตีหนึ่งครับ ค่อนที่ออกมาทางลมสักนะครับฝนแห้งอยู่แถวแถววิเชียรบุรีมหาลมสักแล้วก็ที่ออกมาทาง ขอนแก่นนะครับอยู่เหนือโคราชนิดนึงเนาะพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นที่ไปทางใดนะครับในช่วงนี้นะครับ อ้าวแอดมินลืมลืมเฮ็ดภาพกว้างตัวนี้ครับ สิได้เบิ่งง่ายพี่น้องครับช่วงตีสามเคลื่อนเข้าขอนแก่นในคืนวันที่แปดแล้วพี่น้องครับวันที่แปดเขาเขา เขามาทางชัยภูมิขอนแก่นอุบลอุดรราชธานีเนาะนะครับก็ถือว่ารับรับเยอะอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวแอดมินพาเบิ่งนิดนึงนะครับ ในช่วงตีสี่ตีห้านะครับเคลื่อนออกมาทางขอนแก่นออกไปทางกาฬสินธุ์ขึ้นไปทางพี่ใดพี่น้องครับขึ้นไปทางปูนนะครับสกลนครนะครับ ผ่านทางใดพี่น้องร้อยเอ็ดยโสธรไปเบิ่งพี่น้องครับตามนี้เนาะคืนวันที่แปดช่วงตีสามหอตีห้านะครับพี่น้อง แล้วก็หกโมงเช้าเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงก็เริ่มเปื่อยออกอากาศเริ่มเปื่อยออกแล้วพี่น้องครับสิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาค่ะท้องฟ้าโปร่งแล้วก็เริ่มครึ้มอีกเทื่อนึงในช่วง แลงของวันที่แปดนะครับจนฮอดทุ่มนึงแต่ว่าแถวๆภาคอีสานบ่ปานใดพี่น้องไปอยู่ที่ ภาคเหนือตอนล่างก็ที่อยู่ในช่วงของ เอ่อแม่สอดเนาะอุตรดิตถ์เลยมาทางนี้เป็นจังหวัดใดเนาะพี่น้องนี่แอดมินบ่คุ้นนะครับแถวๆตาก วังวังชินเนาะประมาณนี้พี่น้องครับ โซนนี้โซนอีสานก็บางๆนิดนึงอาจจะมีครึ้มเล็กน้อยในช่วงวันอาทิตย์เอ้ยวันอังคารที่แปดในช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มพี่น้องครับก็อยู่ในถือว่าเบาบางอยู่แค่นั้นอาจจะมีอยู่แค่ในช่วงส่วนภาคเหนือตอนล่างนครสวรรค์พิโลกวิเชียรบุรีเนาะพระนครศรีอยุธยาอยู่ในภาคกลางนะครับแล้วก็ ช่วงเที่ยงคืนของวันที่เก้านะครับ จนไปฮอดเช้านะครับ หกโมงเช้าก็บ่มีหยังครับท้องฟ้าเปิดปกตินะครับแล้วก็ มืดมืดนะครับจนฮอดบ่ายโมงของวันที่เก้านะครับจังสิมีครึมๆนิดหน่อยอยู่แถวพิโลกลมสักเท่านั้นพี่น้องครับเท่าที่เห็นนะ กลุ่มเมฆที่วิ่งนะครับอ้าวแต่ว่าช่วงบ่ายสอง บ่ายสามสิบห้านาฬิกาของวันพุธที่เก้าพี่น้องครับสังเกตบ่ภาคใต้เต็มพื้นที่เลยพี่น้องตั้งแต่ภูเก็ต สุราษฎร์ธานีภูเก็ต นครศรีธรรมราชนะครับหาดใหญ่ลงมานี่นะแล้วก็ภาคตะวันตกขึ้นไปทาง ภาคเหนือตอนล่างอมก๋อยพวกนี้พะยัคฆ์ท้องผาภูมิสวนผึ้งนะครับมีฝนนะครับแล้วก็ในภาคเหนือตอนบนว่าได้เป็นลมสักเลยนะครับภาคอุดรธานีขอนแก่นเริ่มมีฝนฟ้าปกคลุมในช่วงสิบห้านาฬิกาของวันพุธที่เก้าครับ เคลื่อนไปในพี่น้องครับเคลื่อนลงล่างจังน้อยพี่น้องครับเคลื่อนลงล่างนะครับลักษณะของลงล่างนิดนึงก็คือจาก พิโลกลมสักเคลื่อนลงมาทาง ชัยภูมินะครับผ่านขอนแก่นมานะครับในช่วงวันพุธที่เก้าตั้งแต่สิบหกนาฬิกาจนฮอดสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกา แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็เริ่มเปิดออกแต่ว่าก็ที่มีกรุงเทพนิดน้อยเนาะพี่น้องครับอยู่ในส่วนของพระนครศรีอยุธยานะครับ อีสานก็ที่โคราชนะครับนครราชสีมาแล้วก็ส่วนอีสานตอนล่างก็ที่เป็นแถวสุรินทร์ในช่วงสามทุ่มพี่น้องของวันพุธที่เก้าเนาะ สี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับเคลื่อนออกไปนะครับออกไปทางพูนนะ ทาง ประเทศกัมพูชาเนาะพี่น้องครับ ฝนฟ้าเปิดแล้วพี่น้องครับในช่วงวันพฤหัสที่สิบ บ่มีอย่างพี่น้องแอดมินพาไปเร็วๆนิดนึงนะครับ เอ้าแต่ว่าช่วงบ่ายสองบ่ายสามสิบห้านาฬิกาของวันพุธพฤหัสที่สิบ คลุมทั่วพื้นที่บ่ว่าที่เป็นภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันตกแล้วก็ภาคอีสานนะครับตอนบนนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนิด ถึงพื้นที่นะครับสิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกานะครับของวันพฤหัสที่สิบในภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนะครับตอนล่างนะครับเริ่มที่มีฝนฟ้านะครับปกคลุมนะครับในทั่วพื้นที่เลยพี่น้องครับ นะครับอยู่ในช่วงตอนล่างเลยพี่น้องวันพฤหัสที่สิบ ช่วงแรงจนฮอดสี่ทุ่มที่นักตั้งแต่ช่วงภาคอีสานตอนล่างบ่ว่าจะเป็น บุรีรัมย์สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับประมาณนี้นะครับมาทางอุบลนะครับค่อนมาทางนี้นะครับ โอเคเนาะพี่น้องครับแอดมินกับที่เบื้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงเมื่อฮอดใกล้ๆมือเพราะนะเพราะว่ามือนี้วันที่เจ็ดเนาะเจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้สี่มือมันอาจจะมีความขาดเคลื่อนอยู่จังใดเดี๋ยวจังพอกันในคลิปต่อไปพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ